สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของ SJM ประดับยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้พาดูงานรีวิว Ford Ranger ติดแผ่นกระบะท้ายและสคูปฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยววิธีการติดตั้งจะเป็นยังไงและติดออกมาจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกแผ่นปิดท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่าโลโก้เนี่ยทำสีตามรถเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยเนาะ สวย สคูปฝากระโปรงลูกค้าก็เลือกทำสีตามรถตัดกับสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ สีตรงกับรหัสตัวถังเป๊ะๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้ม้า ติดออกมาแล้วสวยมากเลยนะคันนี้นะ เข้ากับรถมากเลยอ่ะ คือบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าสคูปเป็นชุดแต่ง ลูกค้าบางคนเข้าใจว่าเป็นส่วนเดียวกับรถจริงๆแล้วเป็นชุดแต่งนะคะ ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่งงานลูกค้ากลับบ้านได้ค่ะ จริงๆ ถ้าไม่อยากได้โลโก้ม้าแบบนี้โลโก้แรดเราก็มีนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้ง2แบบเลยนะ แล้วก็ตัวสคูปฝากระโปรงเนี่ยสามารถทำสีตามตัวรถตามรหัสตัวถังได้เลยรถสีขาวรถสีดำรถสีเขียวทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะทำได้ทุกสีเลยค่ะอุ้ยโดนแดดยิ่งสวยนะเนี่ยเนาะอยากให้ดู pigment สีใกล้ๆนิดนึงนะคะ ความเหลือบนะคะของสีที่เราทำมากับสีของตัวรถเนี่ย ความแตกต่างเนี่ยแทบจะ มากเหมือนมากๆอ่ะเหมือนมากเนาะ แทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ เพิ่งสังเกตว่าชุดแปลงหน้าลูกค้าก็ติดของเราไปเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ทำสีตามรหัสตัวถังเลย ก็จะได้ตัวกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ และกันชนด้านล่าง กันชนด้านบนส่วนที่เป็นงานทำสีนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก เดี๋ยวพาไปดูแผ่นปิดท้ายค่ะ ในส่วนของแผ่นปิดท้ายนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านเหมือนกัน แต่ว่าโลโก้เนี่ยขอเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะเห็นได้ว่าสีโลโก้กับสีตัวรถเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้รหัสสีเดียวกันกับตัวถังนะคะ ติดออกมาแล้วสวยดูดีมากสำหรับลูกค้าคันไหนนะคะ ที่รถเป็นสีขาวรถเป็นสีแดงนะคะ ก็สามารถสั่งทำสีโลโก้ตามสีตัวรถได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากติดตั้งแผ่นปิดท้ายหรือสคูปฝากระโปรงแบบนี้นะคะ ติดต่อตาม contact ด้านบนตอนนี้ได้เลยนะคะ ร้านอยู่เส้นตัดใหม่พุทธมณฑลสาย1ติดถนนใหญ่เลยค่ะ